ครับก็พี่ชื่อปริทรรศ หุตางกูรนะครับ ปัจจุบันก็เนี่ยสอนที่ราชภัฏนครศรีธรรมราชหลักสูตรจิตรกรรม เด็กม.6 อยากเรียนก็มาได้นะครับ แล้วก็งานเดี่ยวครั้งนี้ชื่องาน ระบำมรสุมเรเนซองเป็นงานเดี่ยวครั้งที่8ของพี่ครับ
งานชิ้นนี้นี่เป็นพูดถึงอะไรบ้าง
งานชุดนี้ก็ทำมา4 ปีก็พูดหลายเรื่องส่วนมากก็มีทั้งเรื่อง ส่วนชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องการเมืองแล้วก็เรื่องมุมมองประชดประชันสังคมที่เราเจอมา รวมๆก็คืออยากจะเล่า เรื่องราวที่อยู่ในตัวเราผ่านภาพเหล่านี้
ความมรสุมเรเนซองส์ในที่นี้หมายความว่าอย่างไร
คือเรเนซองส์นี่คือเมื่อก่อนพี่เขียนเมื่อก่อนเคยเขียนสไตล์แบบใช้ฝีแปรงแรงๆนะแต่คิดว่าตอนนี้ตัวเองเป็นคนที่มีเรื่องราวในตัวเยอะอยากจะเล่าเรื่องครับพอถ้าเกิดใช้ฝีแปรงมากๆเนี่ยมันจะติดเรื่องพลังเรื่องของอารมณ์ผ่านฝีแปรงก็เลยตัดมันออกไปเลยก็มาใช้แนวโบราณโบราณที่แบบ ที่ยืมมาเรียกว่าเรเนซองส์ก็คือแนวแบบเก่าๆเพื่อจะเป็นการพัฒนาสุดๆไปเลย ครับแล้วก็
แล้วท่าทีของงานจิตรกรรมเรเนซองส์แบบนี้มันเชื่อมโยงกับแนวคิดที่พี่จะนำเสนอยังไงบ้างคะเช่นในลักษณะของการเสียดสีล้อเลียนหรือว่าอะไรต่างๆ
พี่ว่างานแนวนี้มันเปิดโอกาสให้เราเล่าได้เต็มที่เลยยิ่งเพราะว่ามันไม่มี brushwork เป็นอุปสรรคครับอย่างเช่นว่าเล่าเรื่องส่วนตัวก็ได้หรือเล่าเรื่องมุมมองที่เราไปเจอ สังคมทางใต้ที่มันเปลี่ยนไปเช่นฝรั่ง มาชอบกับคนพื้นถิ่นหรือว่าเรื่องราวของชุดนี้เป็นภาพของประชดเรื่องนี้ของอุตสาหกรรมที่ว่ามาขโมยตำนานดีๆจากบ้านเราไปนะบางทีก็พูดเรื่องการเมืองที่เรารู้สึกว่าอยู่ทางใต้เราเจอการเมืองจากกรุงเทพเป็นยังไงมั่งนะ แล้วก็แผนพัฒนาต่างๆที่มันอยู่รอบๆตัวเราพี่ว่าชุดนี้มันเทคนิคนี้เปิดโอกาสให้เราเล่าได้เยอะ ครับ
ในเรื่องของการเมืองทราบมาว่ามีการพูดถึงเรื่องของวาทกรรมอำนาจที่มองว่าอำนาจของวาทกรรมที่มันเกิดขึ้นในยุคนี้มันส่งผลต่อการใช้ชีวิตของคนในยุคนี้ยังไงบ้าง
พี่ว่าวาทกรรมเนี่ยมันเป็นอำนาจสมัยใหม่เลยคือ เมื่อก่อนก็บอกใช้เงินฟาดหัวหรือบังคับขู่เข็ญเดี๋ยวนี้แค่หาคำเก๋ๆไม่กี่คำแล้วก็อาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างนะแต่ก็ทำให้มีพลังในสังคมอ่ะ ถ้าเกิดคนเชื่อเนี่ยคุณก็ได้มวลชนไปแล้ว ทีนี้อะไรจริงอะไรหลอกเนี่ยมันต้องแบบอะไรคนต้องใช้ปัญญาเหมือนกันถึงจะหลุดออกจากมันได้ ผมว่าวาทกรรมเป็นอำนาจใหม่ที่เขาใช้ชักจูงคนเข้ามาก็เลยเป็นงานชุดนี้ขึ้นมา คำพูดอย่างเราน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าที่มันน่ากลัวคือ วาทกรรมที่มันอยู่ในมือสื่ออย่างเช่นดาวเทียมเนี่ยไอ้คำพูดนี้มันถูกพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกมันถูกทำให้มีพลังอย่างเช่นว่าที่เขียนในนี้นะครับอย่างเช่นว่าเรื่องของอะไรมีทั้งกู้ชาติบางคนก็บอกว่าจะกู้ทำไมชาติเราหรือว่าอำมาตย์ใช่ไหมก็ มีจริงหรือไม่จริงหรือว่าเรื่องของอะไรเรื่องของ กระชับวงล้อมอะไรทั้งหลายเลยยกตัวอย่างเฉยๆเนี่ยคือถ้าเกิดมันถูกทำมีพลังปุ๊บจะต้องมีส่วนหนึ่งที่แบบเขาจะได้มวลชนกลุ่มนั้นไปผมว่านะครับ แต่ว่าเนี่ยที่น่าสงน่าข้องใจคือมันจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า แต่หลักๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าวาทกรรมพวกนี้นะที่ผมเขียนมาที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยมันมีอีกพยายามอยู่ถึงวาทกรรมอีกส่วนที่เป็นส่วนรองเช่นวาทกรรมเรื่อง การอนุรักษ์หรือว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นพวกนี้เป็นเรื่องรองๆเลยที่ว่ามันไม่มีความหมายอะไรสู้วาทกรรมการเมืองที่แบบมันอยู่ในหน้าสื่อไม่ได้ คือเป็นวาทกรรมที่แบบว่าเนี่ยชาวบ้านพยายามจะพูดถึงอย่างเนี้ยนะอย่ามาทำลายท้องทะเลเราเงี้ยมันกลายเป็นวาทกรรมกระจอกกระจอกเล็กๆซึ่งถูกข่มจากข้างบน